ยามบ่ได้ขึ้นง่ายดอก
สวัสดีครับผมพามายามดาง ตอน
แจ้ง
น้ำแก้งขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาอยู่ ประมาณเที่ยง มายามรอบที่สองนะครับ สิได้บ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ น้ำแก้งขึ้น อย่างแห้งเลยนะครับ น้ำลดอยู่นี่เนาะนายัดลดก็หมู่บ้านนี่เนาะ ลดประมาณจาก10 เซนนี่เนาะ อันนี้แต่ก้อนเนี่ยเป็นน้องสานะครับ สาปล่อยปลาไว้นะครับ นี่ออกหมดแล้วครับตอนนี้ปลาก็ได้ เดี๋ยวให้เบิ่ง
หลังไปไล่ไป
บรรยากาศทางดีครับน้ำท่วมเต็มเลยครับ ฝั่งโน้นก็มีคนยกยออยู่2คนนะครับ เดี๋ยวยังคอยไปเบิ่งน้ำกัน ตอนนี้ก็ยามดางก่อนครับ
โอ้ยตายแล้ว
ได้บ่ ได้อยู่บ่ ตายจ้อยปลาสลิด
ตายท่านมาก็ตายปลา
เอ้า หน้าไอ้ปล่อยปลาสลิดน้ำบ่
หมอกับไม้มีปล่อยอยู่แล้วมีสาไฟปื้มอืดเลย
หรือสาลงปืม บ่อ๋อ
มากไม่ปลาสลิด
ได้แล้วนะครับ
ที่กายทั้งหลายปลาสาไฟปื้มปลาสลิดปล่อย
ปลาสลิด
มันบ่มานี่
ตาย
อย่าง ตายไปดิ
เบี้ยง โอ้คันบ่มายามไอ้โดนกับเน่าอะเนาะ
เอาข้าวเดี๋ยวเนาะ
ครับ
ปลาเจ้าเนาให้ปื้มเศร้านี่
เน่าแล้ว
เจ้าไว้ยังไงหนัง
เอาไว้ว่าสิมันสิบ่ตาย เฮ็ดปลาแดกมันแล้ว
น้ำแกงขึ้นในรอบ10 ปีนะครับท่วม10 ปี ท่วมอย่างหนักเลยครับปีนี้ อำเภอโกสุมพิสัย สารคามนะครับ ได้1ตัวแล้วนะครับ ดังจากเสียงนี่นะยัด
3-4 เซน
30เนาะ
มันยังด่างห้างไป เศร้าไรดิ
ครับ
ปลานี่ละ
มองนี่เลิกบ่เนี่ย บ่เลิกดอกมั้งเนาะ
เพียงข้อเนี่ย
ไปเถอะ
เลิกเดี๋ยววันนี้เราเลิกกันดิ มันยังรุบดิ มันผู้สา
มองนี่เห็นผู้สาเนาะ
ผู้ข้อนี่ล่ะ
เป็นสาไอ้สองสาที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ที่มาบ้านแหนะครับผม โอ้ผมครับ เขาเจ้ายกสะดุ้งได้แล้วครับเนี่ย เราจะพาไปเบิ่ง หลังจากยามดางแล้วนะครับ ปี54ที่ว่าท่วมก็บ่ส่ำนี้เนาะแม่นบ่นายัด มันปี54บ่ รวมแล้วก็10ปีนะครับ มันแต่คืออยู่บ่
บ่คือ เราเว้นมันบ่ค่อยดี ดีเหรอโอ้ย
ที่บ่เกาะ
เดี๋ยวใจเลย
สุดแล้วบ่
บ่หรอก ไปคอยพาไปหาคนใหม่
เดี๋ยวเอาเส้นใหม่มาหนึ่ง
เดี๋ยว
ได้ปลาสลิดตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปยาม ไอ้เส้นที่2ต่อนะครับ หาลังบ้านก็เอิ้นมอง บ้านไอ้ทางนี้เอิ้นดางนะครับ โอ้ เพิ่นเอาดางไอ้ เขียวเอาดางไอ้อันนั้นอ้อมไปเลยตัวนี้นะยัด
อืม
อันนี้ล้อม ปลาสลิดไว้นะครับดาง เป็นน้องของไอ้ลุงนะครับ
คือไม่เห็นโตมัน คือไปทางมัน เพิ่งมาอะไรวัว
เมื่อเช้านี้บ่โดนมันบ่
ฮะ
อ๋อนี่ครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ เอา โอ้ <laughs> หล่มซะเนาะ
เขียน เนี่ยด่างห้างได้บ่ค่อยได้ดอกห่างห้าง
ต้องนั่งบาลานซ์ดีๆครับเนี่ย
เล็กโตไปอ่ะ
มีปลาสลิดตัวนึง
ปลาสลิดตายแล้ว
ตายแล้ว ไม่ได้ล็อกข้างห้างนี่
พุ่นเด้อีหยังลอยอยู่กลางๆ
ขวด
โอ้กินดางบ่กินดางบ่ ขอบเหี้ย เบิ่งรอบๆครับพี่น้องโอ้ย ถ่วมยางแห้งครับ ถ่วมหนักเลยปีนี้ อันนี้คือไอ้หนอง เก่านะครับ
สายหมวกดิ
เออ
อะไรตัว โอ้แต่ตอนคนเลย
ว่าแต่คนแล้วมันยังกระตอดเอง
สุดแล้วบ่
สุดแล้ว
เหลืออีกเส้นมันเหลืออีกเส้นหนึ่ง
เขานอก
เส้นนั้นเส้นน้ำลงปื้มบ่
แล้วขยะมาซะอีกเลย นะ หาคนอยู่
เดี๋ยวไป เบิ่งคนกัน
หาคนอยู่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ อันนี้ยายกำลังยกสะดุ้งอยู่สองคนครับ
ต้องอยู่ในแจ็ค
ฮะ
ต้องอยู่ในนี่
ครับ
อยู่ถึง
นั่นแหละ
อยู่นอกเลย
ไปส่งนะนายยัด
ย่างเดี๋ยวย่างไปทันละ หน้ายามด่างนี่
อ๋อ
ลงยาง ท้ายลูกเสียง
ได้อยู่ลุงปื้ม
ก็ตามเพียงของเขาหนี
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ท่วม
เดี๋ยวย่าไฟฟ้ายกย่าจะฟ้ายก
อย่างหนักเลยครับ
เบิ่งกันนี่ใช่นี่
เจ้าเจ้าลงโลก
ได้บ่ครับยาย
ติดเลยบัดนี้
ที่ยังระบาดเจ้า
ใส่แล้วนะครับนายยัดถนน
นี่
บ่
เส้นขาวยังเป็นเส้นขาวเป็นหลัก
สีโล่งเตี้ยบ่เนี่ย เดี๋ยวไปส่งนะ
นี่เส้นขอบเลย
อ๋อครับ เอาได้แล้วครับเนี่ย ปัดเลิกเติบซะนี่
แล้วไอ้พี่มันหลังถนนฝุ่นน้ำได้ไหม
แม่ เอาได้แล้วล่ะ เดี๋ยวให้นายยัดไปยามด่างตัว เดี๋ยวไปไทยเอานี่กัน
ว่าเราอ้างนา
เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับ
อันนี้มีแต่โตใหญ่
ได้บ่ครับยาย
ๆได้
<laughs> ขอไทยขอเบิ่งหน่อยเด้อครับ
นี่ดิ
ปาด
บ่มันนั่นโดนโดนมันจังมาถึงไหมจ้ะ
บ่ครับ
โดนโดนมันจังมาถึง
มาแต่บ้านใดครับเนี่ย
ต้นขวง
โอ้
โดนโดนมันมาถึง
ครับ
บ่แม่นมันถือสุบาทนี่มันบ่แม่นนั่น
ครับ
ให้เพิ่นทายนะ
ขออนุญาตหน่อยเด้อครับ
จ้า ยามมันถือว่ามาทาย
ปาด บ่เป็นหยังครับไทย
ทายได้เนี่ย
เอาไอ้มองแล้วมองได้นี่แหละครับ
ทายว่ามันได้นี่เหรอติ
ครับ
ปลานิ้น
ปาดปลานิล
ปลานิ้นจ้ะ
ตัวใหญ่
มองหันได้สี่ตัวมอง
สี่ตัว
บางหนึ่งได้สองตัวบางหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
สี่ตัว สี่ตัว ครับ
ที่แรกได้ตัวหนึ่งที่แรกได้ตัวหนึ่งที่แรกได้สองตัวที่แรกได้สี่ตัว
ครับ สี่ตัวนี่ได้ทีเดียวเลยติว่าหั่นเนี่ย
จ้าบางหันลุกๆตัวเดี่ยวเลยนั่น
แม ครับ มันไอ้เป็นหมู่น่ะเนาะครับ
จ้า
เข้ามา
เขามาเป็นหมูเลยมันคาบแผงมันเลยออกว่าได้แต่มันปลาขาวมันเต้นปลาขาวมันมืน
ครับ ครับก็ยกไปจั่งซี้นะครับบางบาทก็ได้บางบาทก็บ่ได้
อุ้ยหลายบาทได้หนึ่งจังใดแต่ว่านั่งเขามาเป็นหมู
ครับ แม่ <laughs> พ่อเลยตัวนี้
พ่อเลยก็เลยให้พี่สาวไปยืนหันเปลี่ยนกันยืนนั่นอยังบังหัน
ครับ โอ้
บ่ได้
ไอ้แต่ก่อนไอ้ช่วงน้ำมาที่แรกนะครับตอนน้ำลงเห็นเขาเจ้าไปยกอยู่เขาเจ้าก็พากันได้อยู่เนาะอยู่ฝั่งไอ้
อืม
ฝั่งสะพานไหมครับ
โอ้นั่นละพวกย่ากับไปยกคือกัน
ครับ
พวกย่ากับไปยกฟังสะพานล่ะ มันยังได้ปลานั่น
อืม
ได้ปลาอันกระเดือได้ปลายังก็ย้ายตึง
กระเดิดปลา
ได้ปลาสลิดได้ปลาอัน
ครับ
ตองปลาตอง
กระเดือได้ปลาตองปลาตองกายตัวใหญ่ใหญ่
ครับผม
ย้ายนี่ล่ะได้ตัวใหญ่ใหญ่ปลาตองกาย มันสิบ่แม่นอัน6-7 ขีดพุ่นติเขาซุ่มมันเขาเบิ่ง
ครับ
ซุ่มมันเพิ่นมาตกปลาเนาะตัวนี้ตั้งได้6-7 ขีดอันนี้บ่ถือ
อืม โอ้ได้อยู่นะครับนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ครับ
พิตะวันอันมันย่านน้ำ
<laughs> ย้านอยู่แหล้วครับมันตกที่บ่ฮู้จั่งใดเนาะ
ย่าน ย่านน้ำย่าน
ห่าเที่ยมันตกไอ้ลงไปบึง
เพราะว่านี่มันเป็นสะพานเนาะเป็นนั่นทางนะ
ครับ
ถนนเนาะ
เบิ่งเส้น
ถนนรอบบึงถนนรอบบึง
เบิ่งเศษขอบเอาครับ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
เบิ่งครับ
ยามมันถือ
ยามมันถือก็สิเบิ่งดีไปนะครับสวดโลด
ยามมันถือก็โอ้โหปลาเข็งคือกันที่หันเขาหลายหลาย นี่
เดี๋ยวไปยามดางต่อครับบัดนี้ โอ้ท่วมอย่างหนัก
มันเดี๋ยวไม่ต้อง
โอ้ยทางถุงขยะมาเลย
เบิ่งเส้นขอบถนนครับ ไอ้อยู่ไอ้ถนนก็ประมาณ50เซนนะครับ ท่วมหลังถนนเส้นรอบบึงกุยครับ
ฝันกันได้อย่างนี้
โอ้ปลานิลเลย <laughs> 4-5 ตัว พอเลย ใช่ เดี๋ยวไปเบิ่ง
เห็นว่าเรื่อง
บ่ขึ้นแล้วนะยัด
เจ็ดโตคนนี้หลายๆอยู่นี่
ครับ
ตอนนี้เจ็ดโต
ด่างมันเก่ามันด่างมันนั่นไหม
อันนี้บ่แม่นน้อยโพดบ่ดาง
ตัวนึงมีอยู่ตัวนึงเลยอยู่เดียว
ไอ้
อันพามาอยู่ท้ายอยู่ด่างกันเป็นบอลป่าเลย
อันนี้ได้อยู่เด้
ฮะ
เห็นอยู่นะยัด
โอ้ยสองตัว
อีกตัวหนึ่งนะครับ บ่แม่นเลิกอยู่บ่นะ
ร่องตรงหลุมไม่แจ็ค
ครับ
แจ็คหลุมไม่แจ็คจะมาทางนี้
เห็นอยู่ โอ้
แจ็คมันหลุมไม่ได้
ครับ
โศกดิ ฮะ มันโศกอยู่หัน
ครับเห็นอยู่นะยัด น้ำใสดีอยู่ดีล่ะเนาะ ได้สองตัวตัวที่สองเนี่ย ปลาขาวตา
ปลาขาวสิ
ครับปลาขาวตาดำนี่ เอาดักไอ้มองออกนี่เส้นมันที่โพดบ่นะยัด เรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อนี้ มายามด่าง
พูดคนใดพูดนะ โอ
โอ้้
ครับจะป้าตัวนี้ได้ไหม
สองแล้วเนาะ สองตัวเลยนะครับ
ปากคอดิ
<laughs> บ่เป็นหยังครับเอาเลยครับ
น้ำลงได้
เรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อนี้มายามด่าง ได้ปลา3ตัว ไอ้กระพึ่งยามไปแล้วเนี่ยมื้อเช้านี้นะครับผม เดี๋ยวลาไปก่อนครับผม